มีพรานป่าผู้หนึ่งชื่อว่าพรานด้วง และเมียของเขาชื่อว่านางตาใส ทั้งสองอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆริมป่า ลึกเข้าไปในเขตป่าดงดิบที่ชาวบ้านต่างขนานนามว่า ป่าผีเสือ เพราะในป่าแห่งนี้เต็มไปด้วยอาถรรพ์ และเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับเสือสมิงผู้ดุร้าย พรานด้วงและนางตาใส มีชีวิตที่เรียบง่ายด้วยอาชีพหาของป่าและล่าสัตว์ พวกเขา ได้ใช้ชีวิตร่วมกัน อย่างสุขสงบจนวันหนึ่ง เมื่อสัตว์ป่าเริ่มหายากขึ้น ทั้งคู่จึงตัดสินใจเดินทางเข้ามาในป่าผีเสือ เพื่อตามหาสัตว์และอาหารมาประทังชีวิต